นี่คือ RTAF Sky Force ช่องของเราที่จะพาทุกท่านไปรู้จักกับโลกแห่งอากาศยานทางทหารและเทคโนโลยีการบินที่ล้ำสมัยที่สุด วันนี้เราจะพามาชมการรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับ F สิบหก AADF หรือ Air Defense Fighter รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่ถูกพัฒนาและปรับปรุงมาเพื่อตอบสนองภารกิจป้องกันประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด F สิบหก AADF ถือเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จขององค์การออกแบบและวิศวกรรมการบินที่ผสมผสานความเร็ว ความคล่องตัวและระบบอาวุธอันทรงพลังเข้าด้วยกันได้อย่างลงตัว เครื่องบินรุ่นนี้ได้รับการปรับแต่งพิเศษเพื่อรองรับบทบาทการสกัดกั้นทางอากาศด้วยเรดาร์และระบบอาวุธปล่อยนำวิถีรุ่นล่าสุดที่สามารถตรวจจับและทำลายเป้าหมายได้แม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมการรบที่ซับซ้อน การออกแบบโครงสร้างของ F สิบหก AADF ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงรักษารูปทรงแอโรไดนามิกที่เป็นเอกลักษณ์พร้อมปรับปรุงวัสดุให้มีน้ำหนักเบาและแข็งแรงขึ้น ด้วยการใช้คอมโพสิตขั้นสูงและโลหะผสมรุ่นใหม่ทำให้สามารถรับแรงกดอากาศและแรงบิดได้ดีกว่าเดิม ขณะเดียวกันยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพด้านการประหยัดเชื้อเพลิงและเพิ่มระยะเวลาปฏิบัติการในอากาศระบบขับเคลื่อนใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนรุ่นล่าสุดที่ให้แรงขับมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมีความเงียบที่ดีขึ้นในโหมดบินซุนแฮง ระบบควบคุมการบินเป็นแบบ Fly-by-Wire ที่ได้รับการอัปเกรดซอฟต์แวร์ให้ตอบสนองอย่างรวดเร็วและแม่นยำในทุกสถานการณ์ ในส่วนของระบบเรดาร์ F สิบหก AADF ปี สองพันยี่สิบหก ติดตั้งเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ที่สามารถติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน และมีระยะตรวจจับไกลกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร รองรับการทำงานทั้งในโหมดตรวจการและโหมดต่อสู้แบบ บี วี อาร์ นอกจากนี้ยังมีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์แบบบูรณาการที่สามารถป้องกันการรบกวนสัญญาณและตอบโต้การโจมตีจากขีปนาวุธนำวิถีด้วยระบบแจ้งเตือนและปล่อยเป้าลวงอัตโนมัติ ระบบอาวุธประกอบด้วยจรวดนำวิถี เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม และ เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ Sidewinder รุ่นปรับปรุงรวมถึงปืนใหญ่อากาศ เอ็ม หกสิบเอ็ด วูลกันขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร ที่พร้อมยิงตอบโต้ในระยะใกล้ ห้องนักบินได้รับการออกแบบใหม่ให้มีจอแสดงผลความละเอียดสูงแบบหลายหน้าจอรวมถึง เอช ยู ดี แบบโปร่งใสที่สามารถแสดงข้อมูลการบินและการต่อสู้ได้แบบเรียลไทม์ ชุดควบคุมและสวิตช์ต่างๆถูกจัดวางให้ใช้งานง่ายและรองรับการปฏิบัติภารกิจในทุกสภาพอากาศ ที่นั่งนักบินเป็นแบบ Zero Zero Ejection Seat ที่สามารถดีดตัวได้แม้อยู่ในสภาวะหยุดนิ่งบนพื้นดินหรือบินในระดับต่ำมาก ความสามารถด้านการบินของ F สิบหก เอ เอ ดี เอฟ รุ่นใหม่นี้ทำให้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้กว่าแมท สองจุดศูนย์ห้า และมีรัศมีปฏิบัติการรบที่เพิ่มขึ้นจากรุ่นก่อนถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถขึ้นลงได้ทั้งในรันเวย์มาตรฐานและสนามบินชั่วคราว ทำให้มีความยืดหยุ่นสูงในภารกิจการทดสอบล่าสุดแสดงให้เห็นว่าระบบควบคุมการบินใหม่สามารถช่วยให้นักบินทำการหลบหลีกขีปนาวุธได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น F สิบหก เอ เอ ดี เอฟ ปี สองพันยี่สิบหก ยังรองรับการเชื่อมต่อระบบข้อมูลทางยุทธวิธี แอล ไอ เอ็น เค สิบหก และระบบสื่อสารดาวเทียมที่ช่วยให้การประสานงานกับหน่วยรบอื่นๆทั้งบนอากาศและภาคพื้นดินเป็นไปอย่างราบรื่นการบำรุงรักษาได้รับการออกแบบให้ง่ายขึ้นด้วยโมดูลชิ้นส่วนที่สามารถถอดเปลี่ยนได้รวดเร็วเพื่อลดเวลาการซ่อมบำรุงและเพิ่มความพร้อมรบ เครื่องบินรุ่นนี้ได้ถูกนำไปใช้ปฏิบัติการจริงในหลายสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการลาดตระเวนชายแดน การสกัดกั้นเครื่องบินที่ไม่ระบุตัวตน และการซ้อมรบผสมกับพันธมิตรซึ่งทุกภารกิจ F สิบหก เอ เอ ดี เอฟ แสดงให้เห็นถึงความน่าเชื่อถือและสมรรถนะที่เหนือชั้น จุดเด่นอีกประการคือระบบประหยัดเชื้อเพลิงอัจฉริยะที่สามารถปรับกำลังขับให้เหมาะสมกับสภาพการบิน ทำให้ลดต้นทุนการปฏิบัติการและเพิ่มระยะเวลาการอยู่ในอากาศได้อย่างมีนัยสำคัญ การออกแบบลำตัวและปีกได้รับการปรับปรุงเพื่อลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ Radar Cross Section ทำให้มีคุณสมบัติลดการตรวจจับในระดับหนึ่งแม้จะไม่ใช่เครื่องบินล่องหนเต็มรูปแบบ แต่ก็ช่วยเพิ่มโอกาสรอดจากการตรวจจับของศัตรู ระบบตรวจจับเป้าหมายอินฟราเรด ไอ อาร์ เอส ที ที่ติดตั้งเพิ่มเข้ามาในปี สองพันยี่สิบหก ทำให้สามารถตรวจพบเครื่องบินข้าศึกโดยไม่ต้องพึ่งพาเรดาร์ ซึ่งมีประโยชน์อย่างยิ่งในสถานการณ์ที่ต้องปฏิบัติการอย่างลับ ในด้านความสะดวกของนักบิน F สิบหก เอ เอ ดี เอฟ รุ่นใหม่นี้มีระบบควบคุมเสียงรบกวนในหมวกนักบินและระบบสื่อสารในตัวที่ชัดเจนขึ้น ชุดนักบินยังมีการปรับปรุงให้รองรับแรงดันสูงและป้องกันแรง G ในระดับสูงได้นานขึ้น ช่วยให้นักบินสามารถปฏิบัติการได้นานโดยไม่เกิดความล้าเร็ว ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา F สิบหก ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีสมรรถนะรอบด้าน และได้รับการใช้งานโดยกองทัพอากาศหลายประเทศทั่วโลก และ F สิบหก เอ เอ ดี เอฟ ปี สองพันยี่สิบหก คือการต่อยอดความสำเร็จนี้ให้ก้าวไปอีกขั้นด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมล่าสุดที่ตอบโจทย์การรบยุคใหม่ หากคุณคือผู้ที่ชื่นชอบเครื่องบินรบ เทคโนโลยีการบิน และเรื่องราวทางทหาร F สิบหก เอ เอ ดี เอฟ คือหนึ่งในสุดยอดผลงานที่ไม่ควรพลาดติดตามอย่างใกล้ชิด อย่าลืมกดติดตาม RTAF Sky Force เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับโลกแห่งการบินทางทหารและรีวิวเครื่องบินรบจากทั่วโลก ขีดขีดขีด